สวัสดีค่ะแม่ๆทุกคน ที่ถามกันเข้ามานะคะเมื่อวานดิมเข้าไปในกลุ่มกลุ่มหนึ่งแล้วก็ จะไปพูดเกี่ยวกับเรื่องการฝึกน้องที่เป็น น้องๆเด็กพิเศษอยากทราบว่าแม่ฝึกน้องยังไง แต่ว่า แม่ก็ไม่เข้าใจว่า เขาอยากทราบเรื่องของที่แม่ฝึกน้องหรือว่าอยากทราบเพื่อ จะไปฝึกลูกตัวเอง แต่ทีนี้ในกรณีที่อยากทราบเพื่อเอ่อ ไปฝึกลูกตัวเองมันไม่สามารถใช้ได้ทุกวิธีเนื่องจากว่า เด็กแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันพฤติกรรมไม่เหมือนกันความสนใจไม่เหมือนกันสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญอาการไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดปล่อยผ่านไปแล้วแบบไม่ตอบไม่อะไรเลย ก็ ก็ไม่ได้นะเพราะบางทีเขายังไม่เข้าใจสเต็ปว่าในการฝึกเนี่ยมันต้องดูลึกเจาะลึกถึง รายบุคคลคือถ้าถามมาว่าแม่ฝึกน้องไงแม่จะมาตอบในเรื่องของที่ แม่ฝึกน้องด้วยตัวเองแล้วก็ ทำอย่างนี้มานานละตั้งแต่รู้ว่าตัวเองมีลูกจริงๆแล้วแม่แม่เริ่มพัฒนาเด็กตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วเนาะแต่ว่า กรณีของลูกแม่ที่ ต้องมาดูแลพิเศษเพราะเขาพิเศษเนี่ย มันมีสาเหตุเกิดจากตอนท้อง แล้วก็ตอนคลอด ทีนี้อันนั้นข้ามไปเพราะว่าจริงๆแล้วแม่ๆก็อยากทราบว่า ฝึกน้องยังไงวันนี้จะเอาตัวอย่างในการฝึกมาให้ดูซึ่ง ไม่ได้บอกว่าให้ไปทำตามได้แต่ว่าให้ดูแล้วก็ ให้เข้าใจว่าแม่ตอบคำถามแล้วนะว่าฝึกน้องยังไงแต่รายละเอียดอะถ้าใครอยากเอาไปฝึกลูกตัวเอง ต้องต้องมาบอกก่อนว่าน้องเป็นยังไงมีอาการเป็นยังไงเรื่องไหนที่กุ้มใจอยู่แล้วแล้วเดิมทีอะเป็นยังไงแล้วต้องการอะไร นะคะ ถึงจะถึงจะช่วยได้ในการฝึกน้องนะคะ อุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ แม่จะเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องอาหารเวลาฝึกน้องมันจะได้ง่าย มีมาม่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าขั้นตอนต่อไปเอ๊ะเยี่ยวมาม่าหรือเปล่าสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ อ่ะน้องฟอนครับ น้องฟอนอยากกินรสอะไรลูก
เดี๋ยวอันนี้ขอดูเช็คดีๆก่อนนะครับว่า มันเป็นมาม่าหรือเปล่านะมันเขียนว่าคุกกี้ว่าเป็นมันเขียนว่าคุกกี้นะ
เหรอโอเค ลองดูครับว่าชอบรสอะไรแล้วก็เลือกนะ เลือกเอง
อืม
ขั้นตอนสำคัญก็คือตรงที่ให้ลูกตัดสินใจนี่แหละค่ะ ฝึกเรื่องเดียวเราก็จะได้หลายเรื่อง ช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเร่ง ให้เขาได้ตัดสินใจเอง
นี่ครับ
อ่านให้หม่ามี้ฟังสิลูก แล้วก็ฝึกทักษะการอ่านด้วยค่ะ
รสต้มยำกุ้ง น้ำข้น ตราคุกกิ้งทาว
โอเค
ก็คือเป็นยี่ห้อคุกกิ้งทาวนะครับ
เอาละมันไม่พูดผิดขอโทษขอโทษแต่มันเป็นบะหมี่ใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นบะหมี่ใช่
แล้วก็น้องฟอนที่เลือกรสนี้อ่ะฟอนคิดว่ารสชาติมันเป็นยังไงเหรอครับ
เอ่อถ้าเกิดว่าที่เราคิดเห็นมันจะ
ที่จินตนาการเอา
มันจะดูแซ่บๆอะครับก็คือแซ่บๆมันก็จะดีๆครับกินโม่ไหมมัน
เหรอ <laughs> โอเคครับ ชอบอยากกินรสชาติแซ่บๆใช่ไหมวันนี้ มัน
ใช่ครับ
แล้วแล้วสังเกตด้วยดีมันเป็นต้มหรือมันเป็นแห้ง
มันเป็นต้มครับ
โอเคครับ
เพราะว่ามันเขียนว่าน้ำข้น
หรอ ต่อจากนั้นเราก็เตรียมอุปกรณ์ให้ลูกนะคะ อันนี้เตรียมไว้หม้อซุป อ่ะ เปิดฝา แล้วก็เดี๋ยวน้องฟ้อนครับ
ครับ
กว่าน้องฟ้อนจะเปิดบะหมี่เสร็จอ่ะ น่าจะปิดฝาไว้ก่อน มันจะได้ร้อนอยู่ เนี่ยค่ะ เราจะได้รู้ว่าลูกเรามีการวางแผนยังไง ถ้าเขาพลาดตรงไหนเราก็ซ่อมได้ ตรงนี้ได้ฝึกกล้ามเนื้อ และการสังเกตการใจเย็น สติสมาธิเวลา แกะอาหารที่จะปรุงรส ขั้นตอนนี้แหละค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือน้ำมันที่ใช้ปรุงรสครับ
คืออะไรครับอันนี้ครับ
มันมีเขียนไว้ไหม
เป็นซอมแบบนี้ครับ
ก็มันเป็นส่วนประกอบปรุงรสอะครับ แล้วไงต่อลูก
อันนี้ผมรู้ครับ เป็นชอเป็นส้อมที่สามารถแบบว่าพับเก็บได้นะครับในนี้มีแล้วนะครับ
โอเค แล้วน้องป้อนขั้นตอนต่อไปทำไง ใส่ถ้วยได้เลยลูก ใส่ถ้วยได้เลย แล้วก็
ใส่ เดี๋ยวผมดูแบรนด์ก่อนว่ามันคือแบรนด์เลย
ยังจะดูแบรนด์
โอเค Cooking Cooking Town ก็คือเราจะใส่มาม่าไม่ใช่มาม่าสิเส้นหมี่ของ Cooking Town เนี่ย
น้องฟอนครับใส่ในกระในกระป๋องได้เลย ในแก้วมันอะ
นี่ครับ
ครับผม
โอเคนะครับ
เริ่มเปิดฝาครับ
เราจะใช้ช้อนนะครับ เพราะว่า
น้องฟ้อนครับ อ่า ทีนี้หม่ามีมีให้เลือก ในกรณีตักน้ำตักลูกชิ้นใส่ มีทัพพีกับช้อนน้องฟ้อนเลือกใช้อะไรครับ
ช้อนครับ
ถ้าช้อนมันอาจจะหกได้นะ
อันนี้ผมขอคิดใหม่นะครับ
ใช่ คิดใหม่ได้ โอเค
ทัพพีครับ ทัพพี
อ่า ทัพพีจะได้ตักได้หลายอย่างใช่ไหม
ครับ
โอเค ในกรณีที่ลูกไม่มั่นใจอย่างนี้เราควรบอกได้ เพื่อให้เขาคิดตาม ต่อไปเขาจะได้ทำเองได้ถูก อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ น้องไม่เคยฝึกแบบนี้มาก่อน แม่ก็คิดขึ้นมาเพื่อให้แม่ๆทุกคนดูว่าเราจะฝึกไปพร้อมๆกัน เพราะเป็นเพื่อนกัน เราเข้าใจกัน
มันตักเยอะกว่าจริงๆด้วยครับ
ใช่ เห็นไหมรู้แล้วใช่ไหม
แนะนำว่าให้ใช้ทัพพีที่บ้านนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ทัพพีที่ที่แบบว่าสาสาธารณะอะไรพวกนี้ มันจะสกปรกครับ เพราะว่า
น้องฟ้อนครับ
คนใช้เยอะ
ลูกชิ้นเยอะไปอะครับลูก
อ๋อช่วงนี้ช่วง่
ใช
นี้ไม่ได้กินลูกชิ้นมากครับ
ชอบ ลูกชิ้นเยอะไปครับลูก มันถ้าอะไรที่มันจะเยอะไป มันก็จะเบื่อง่ายลูก เอาใส่น้ำให้พอดี แล้วก็เราจะได้ปิดฝาเพื่อ อยากจะรู้ว่าน้ำพอดีหรือเปล่า เราต้องใช้ช้อนเขี่ยดูครับผม ช้อนที่เราจะเอาเข้าปากเขี่ยในในถ้วยครับ ว่าน้ำท่วมหรือยัง ได้หรือยัง
ยังครับยังไม่ท่วมครับ
โอเค น้องฟ้อนต้องการให้น้ำท่วมหรือน้ำคลุกคลิก เข้าใจคำว่าคลุกคลิกไหมครับ
ไม่เข้าใจครับ
คลุกคลิกคือหมายถึงว่าน้ำน้อยๆ น้ำแบบว่า
ท่วมๆเลยครับ
ท่วมๆ ชอบซดน้ำเยอะๆใช่ไหม
ครับ มันดีอะครับ
ลองดูสิ ถ้าน้ำเยอะไปเดี๋ยวมันไม่พอดีกับเครื่องปรุงมันจะรสชาติจะจืดจางได้นะครับ มามีว่าเราปิดฝาไว้ให้มันเส้นมันสุกก่อน แค่นั้นก็ปิดฝาได้เลยครับ ให้เส้นมันสุกละอุก่อน
อืม ลูกชิ้นกิน
เพราะว่าถ้า ฮะ
ลูกชิ้นกินได้เลยไหม
ลูกชิ้นกินได้เลยแต่รอก่อน รอก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันร้อนมาก อดใจ ช่วงนี้น้องฟอนต้องอดใจครับ เราจะปรุงอาหารอะไรเราต้องอดใจก่อน
ครับครับ
รอให้สุกถึงจะได้กินแบบสะดวก
หมีครับ อันนี้เพื่อนถามครับ เราวางไว้ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ปิดฝาครับ แล้วก็ไปปิดฝาบะหมี่เพื่อให้สุกครับ สำหรับขั้นตอนนี้ลูกก็ต้องรอบะหมี่ต่อไปแล้วก็ ถ้าคุณแม่ไม่สบาย หรือว่าไม่สะดวกที่จะดูแลเรื่องอาหารน้องก็สามารถหาเมนูสำรองที่น้องทำทานเองได้ง่ายๆไว้แบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ เราจะลากันไปด้วยบะหมี่ ที่เราก็อยากได้สปอนเซอร์แต่ไม่รู้เราจะได้หรือเปล่าสวัสดีค่ะ